เป็นการนัดที่เช้ามากที่ผู้หญิง <laughs> ขับรถมาหา นะคะเพราะว่าผู้ชายไม่ตื่นนะคะต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่มีหลายๆคนนะคะได้คอมเมนต์มาแล้วก็จี้ถามมานะคะว่าตกลงเอายังไงเรื่องเดทนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะเคยไปพูดเอาไว้ในรายการเกมของเขาว่าถ้าเกิดมีคนเนี่ยมาดูเท่านี้เท่านี้เขาก็ลั่นวาจาไว้ว่าจะไปเดทกับเรา
ถ้าสมมติได้5,000จริงนะ คนดู5,000นะ กูไปเดทกับไอ้นี้วันหนึ่งทำคอนเทนต์เดทกับไอ้นี้วันหนึ่งเลยมึงอยากให้กูได้นักใช่ไหมไอสัตว์
ทำอะไรมั่งพี่เดทอยากรู้เลย
ยังไงอ่ะต้องหวานแค่ไหนอ่ะ
ต้อง feel แฟนนะ
อ่ะ กูหอมไอ้นี้ด้วยอ่ะ5,000
ซึ่งณตอนนั้นไม่น่ามีสมองที่จะคิดนะคะน่าจะเป็นส้นตีนคิดนะคะแต่ เราทำเพื่อพวกคุณค่ะอันนี้ก็คือบ้านผัว บ้านคู่เดทเรายังไม่เคยซ้ำกันแต่วันนี้ไม่แน่เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่าตื่นหรือเปล่าไปดูนะคะ ฉันคงไม่ให้รู้รหัส สุดยอดดูสิ วันนี้เขาสัญญากับเราว่าเขาจะพาเราไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมซึ่งดูของที่เขามีสิ <laughs> ฉันต้องได้บ้างวันนี้เดินตามฉันมาจ้ะ มาดูกันว่าฉันจะเสียตัวหรือเปล่า มาเลยนะคะ เงียบมากพี่ดอกตื่นปะเนี่ยไม่ใช่กูโดนกระทืบนะเฮ้ย จำได้ว่ามันมีตู้เซฟ เอ้ยนี่กูมางานอะไรเนี่ย I'm sorry girl, hurry, hurry girl ตื่นสิที่รัก มึงนัดเดทกับกูไม่ใช่เหรอ อ๋อ
เหมือนละครช่องเจ็ดเลยอะ
ทำไมอ่ะ
น้องตั้ม
แล้วกล้องเนี่ยกล้องต้องถ่ายแพนไปทางไฟพอสมมติกู
นี่เดี๋ยวแข็งอีนี่เดี๋ยวแข็ง
พอกำลังจะได้กันแล้วแพนไปทางไฟเลยนะเฮ้ยที่รัก นี่เป็นไงนี่กูแต่งตัวมาเดทกับมึง
โอ้โห
แต่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะกูรู้ว่าวันนี้มึงจะพากูไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมซึ่งเป็นแบรนด์ที่ไม่ทับทางแพทณปภาชื่อตอนไม่ทับทางแพทณปภา
มา ไอ้สัตว์ ผมแบบนี้ก็นั่งเอาผ่านไปได้
ทำไมอ่ะอ๋อเขานั่งอันนั้นเหรอ
ก็เขานั่งคันนั้นไปแล้ว
โอ้นั่งในนี้ไม่รอดนะจะกันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีซีนด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> ซีนจับนมต้องมีซีนจับต้องมา
เดทแรกเนี่ยมันควรจะต้องแบบให้เกียรติกัน
เนี่ยมึงอิดออดเดี๋ยวมึงอิดออดอะเพื่อคนดูไงมึงอิดออดมึงอิด
ใครเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใครสั่งคณะปลาเข็มมาเนี่ย
กูอาบน้ำแล้ว อ้าวนี่ไง
มันแต่งหน้าสวย แบบลูกคุณแล้วใส่สร้อยมุก
ลูกคุณ แล้วแบบตอนผัวจะเอาก็คือกระชาก ออกตบนะไอสัตว์หลายตังค์นะบอกดีๆเดี๋ยวถอดให้
บอกก่อนนะ
บอกก่อนเดี๋ยวถอดให้ อาบน้ำที่รัก
ไปอาบน้ำแล้ว
ชุดสีฟ้านะ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าเอาไอ้เหี้ยเอ้ยเอาใส่กางเกงในอยู่ด้วย แล้วถ่ายแล้วละบัส
เบรครับ
โอ้ลูกเรียกลูกเรียกทำงานก่อนนะครับน้องเปา
แต่งตัวอะไรเนี่ย ไป
เหมือนเมียเลยอ่ะแม่โอเคไหมครับถ้าแบบจุ่มกันจริงๆแม่โอเคไหมครับ
ลูก
โอเคลูก แม่ถืออะไรที่ไหนล่ะ
เนี่ยนี่มึงหันไปดูเอ้ามึงถามแม่ว่าอะไรนะ
จะจุ่มกันโอเคไหมครับแม่
เอาหันไปดูแม่
จูบกันไม่ใช่เหรอ
จุ่ม
จุ่มเลยจุ่มเลย
จุ่มแปลว่าอะไร
แบบ
จุ่มเลย
จิ้มจุ่มบอกจิ้มจุ่มพาแม่ไปกินได้
ไม่ใช่
ฮะ
ที่จุ่มอันเนี้ย
ฮะ
เข้าเนี้ยได้ไหม
อ๋อไปได้ลูกบ่ได้บ่ได้
แบบ เป็นผัวเป็นเมียกัน
แต่ว่า
แม่นึกว่าจูบกัน
เลย
เป็นผัวเป็นเมีย
ได้ไหม
เป็นผัวเป็นเมียเลยเป็นผัวเป็นเมียเลย
ได้ไหมผัวเป็นเมียได้ไหม
ได้
ไม่ติดเหรอแต่ว่าได้
ไม่ติด
ไม่ติด
ป้าไปมาตอนเย็นเลยเพราะว่าวันนี้ลากไปนครนายกต่อ
อุ้ยตายแล้วได้นั่งมินิ ไปแล้วนะคะ ไปกับผัว
น่ากลัวจังเลย
เอาจริงคันนี้ได้ขับกี่ครั้ง
นี่ไง 2,000 โล
จริงเหรอกูขายสบายเลยนะ
8 เดือนแล้ว
ขายสบายเลยนะ ดีกูเป็นคนแรกที่ได้ขึ้นหรือเปล่าพูดไม่ใช่เหรอพูดออกมาว่ามีใครนั่งน่าจะมีกัน
แพ ทจะไม่เคยนั่ง ไอ้เฮียรู้จริงด้วย ไม่กล้าเถียงเลย
เราจะไปกันที่ไหนกันคะที่รัก
วันนี้เราจะไปเอ็มกอติเย่ครับ
เอ็มโกดิเย่
โอ้ยเอ็มโคเทียแล้วก็
ไปกินข้าวไปช้อปปิ้ง
ผมจะพาคุณไปช้อปปิ้งวันนี้
คุณน่ารักมากเลยคือฉันอยากได้อะไรคุณจะให้เหรอ
ให้เลย
โอ๊ยสุดยอด
ช้อปปิ้งก่อนช้อปปิ้งกินข้าวดูหนังทำงาน
ดูหนัง ดูเรื่องเฉินหลง
ทุกอย่าง ใหญ่ฟัดคือไหนจะหลงจะต้องไป
ใหญ่
ใหญ่ฟัดแต่ถ้าเป็นโจรเฉยคือคนเล็กคนเล็กหมัดเทวดาเย็นเด้อ <laughs> ใหญ่สู้ไหม
เอาคำว่า มาใส่ในหนัง ใหญ่สู้ สู้ฟัด
เนี่ย
ใหญ่ฟัด
คนเล็กหมัดเทวดาคนเล็ก
คนเล็ก
เทวดา
อะไรเนี่ยมันก็ไม่กึกกึกนะเว้ยกูอยากได้มินิตอนแรกแล้วก็บอกว่าไอ
ช่วงล่าง
ช่วงล่างอ่ะมันแต่มันแข็งจริงป่ะ
มันแข็ง ลองจับดิ ไม่ใช่กระ
โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบ
ช่วงล่าง เกือบเข้ากำแพงเกือบเข้ากำแพงบ้านแล้วไอ้เหี้ย
พุ่งชน
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เกือบไม่ถึงไอ้บอลเทียน
No, too full.
ย้อยลงไปแล้วนะ
โอ้ย เดี๋ยวจะไปทาน lunch ครับเป็นโอมากาเสะ
เอามากินเส
อะไรนะ
เอามากินเส
บอกเพิ่งสั่งเหรอ
ก็เวลาแบบเชฟเขายื่นให้ทีละอันไง
อ๋อ
มันก็เลยชื่อโอมากาเสะเอามากินเซอย่างเงี้ย
Oh my god สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรใช่ไหมขอบคุณครับ โอ้โห มันจะเมาไหมครับ
มันจะทำให้อาหารรสชาติดีขึ้น
โอ้
มาถึงนี่กินเลย
รู้แหละรู้สึกว่ามันจะสนุกอะ ถ้ากินแก้วนี้เข้าไปอะ
มันต้องสนุกแน่ๆที่รักเรา
ชนค่ะอ๋อ
ไม่ใช่
เสิร์ฟ
เขาเสิร์ฟ
ตกใจเห็นยื่นแก้วมาพี่ก็นึกว่าจะชนกับพี่บาโท เฮ้ยทำไมร้อนเหรอครับ
สุดยอด
น้ำเปล่าที่อร่อยเหรอ ปกติสาเกเขาให้กินเพื่อกระตุ้นต่อมน้ำลายในการจะรับทานอาหารอันเนี้ยกระตุ้นต่อม นี่การเป็นสุภาพบุรุษที่ดีคือเราต้องแกะหลอด ให้แฟนของเราก่อน นี่คือทริคเล็กๆน้อยๆจริงๆใช่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
คุณวันนี้พามาทานมูเกนได เพนท์เฮาส์
โอมากาเสะเนี่ยถามที่รักคำหนึ่งเลย
ค่ะ
เขาอิ่มกันที่คำไหน
จริงๆอิ่มตั้งแต่คำแรกแล้วจริงเชฟเตะ
เหรอ
แซวเชฟเตะ
พวก
เขา โอ้ยแบบคือวันนี้
มันเป็นยังไงอ่ะ
ในทุกๆเมนูอ่ะจะมีอูนิ
อูนิอุ้ยดี love มาก
เป็นไงรู้ใจไหม
รู้ใจมาก
เดี๋ยว อูนิแล้วเดี๋ยวอูนิเสร็จเดี๋ยวผมจะพาคุณไปช้อปปิ้งวันนี้ซื้อเลยอยากได้อะไรซื้อเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาซื้อเลยคุณอยากได้ไปไหนคุณเลือกเลยผมรูดให้
สุดยอดเลยอ่ะจะบอกให้นะคนที่อยากได้มันเป็นผัวหรือบางคนที่แบบอุ้ยไม่อยากได้โอตามะมึงจำไว้นะวันเนี้ยมันดูแลกูแบบ ลอยฟ้า เนี่ยขนาดกินข้าวยังขึ้นมาชั้น9อ่ะ
เชิญค่ะโอ้ว้าวนี่คืออะไรครับเนี่ย
อุนิ on seaweed เทมปุระค่ะ
อ๋อ วิธีการ
เราต้องยังไงคะ
รับประทาน
ค่ะก็คือยกขึ้นมาทั้งตัวเทมปุระนะคะ
เดี๋ยวพี่ดีจะลองให้ดูเพราะบางคนอ่ะชอบมีคำถามมีคอมเมนต์มาว่าพี่10 คำมันอิ่มจริงเหรอ
ถ้าอันนี้เข้าไม่ได้อ่ะก็อย่าหวังว่าของกูจะเข้าไปเลย ได้แล้ว ดีไหม
อร่อยมาก
อร่อย
ดีกรอบจริงนะคะ
ครับ เฮ้ยขอที่นึงคนอาจจะไม่เชื่อ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดินเสลดก่อนไหมไอสัตว์ เดทแรกมีแบบความทรงจำดีๆป่ะเดทแรก
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอแต่ว่าเดทหนึ่งที่จำไม่ลืมเลยคือ
คือ
ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยแหละพาหญิงไปดูหนังเมื่อก่อนหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมันจะเป็นเนินใช่ป่ะเป็นเนินแบบเนินหญ้าแล้วเนินหญ้าสูงเลยสูงประมาณแบบ3 เมตรอ่ะ
อย่าบอกนะ
เดินบนเนินหญ้าก็เดินแบบนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งจับมือ
เป็นไง
เดินจับมืออะไรเงี้ยแล้วก็ฝนก็ปล่อยๆละ
บรรยากาศให้บรรยากาศให้
กำลังจะกลับแล้วเหมือนนัดไปบ้านเพื่อนต่อก็กะว่านุ่งนิ่ง เสร็จปั๊บก็คุยกันว่าจะกลับรถเมล์หรือกับแท็กซี่ก็หาร4กับแท็กซี่ก็ได้ไม่แพงจากฟิวเจอร์ไปดอนเมืองคือพอแท็กซี่ปุ๊บมาปุ๊บเนี่ยไอเราก็จะเรียกไอผู้หญิงคนที่เดทกับเราอ่ะไม่เป็นไรเราก็สะบัดมือกู จะไปเรียกให้เหมือนแบบหวังดีจะไปเรียกให้ก็เลยวิ่งลงเนินอ่ะแล้วพอวิ่งลงมาแล้วมันสะดุดขาตั้งแต่หัวเนินอ่ะวับแล้วสไลด์เนินลงมาสไลด์แบบโฆษณาสวนสยามอ่ะ
แต่
แต่ แล้วใส่กระโปรงอ่ะกระโปรงยีนอ่ะ วับลงมาข้างล่างแล้วข้างล่างมีแอ่งน้ำอ่ะซ้ำแม่ง splash อ่ะแบบซ้ำแบบมึงเชื่อป่ะกูอ่ะยืนขำอยู่บนเนินอ่ะตึกชั้นหนึ่งอ่ะ
มึงไม่สงสารเขาเหรอ
สงสารแต่กูขำก่อนแล้วคือตัวเปียกน้ำแล้ว <laughs> จากแท็กซี่ที่จะเรียกได้คันนั้นอ่ะรอไปอีก10 คัน
ไม่มีใครรับ
พอตัวเปียก
แล้วเขาเขินไหมอาย
เขินเขาแบบแก้เขินนะโอ้ยเปียกหมดเลย <laughs> เย้ย
อ่ะ
ทาน
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้คู่เดทแดก โอ้โหเฮ้ยหายไปทั้งอันเลยเหรอไอ้บ้ามายากลอ่ะเนี่ยอุลิซ่าถึงเฮ้ยเดี๋ยวเอาเลยข้างหลังแล้ว
โอเคกูตอบว่าถามไว้แล้วที่คนถามบอกว่าพี่นิดอิ่มหรือไม่อิ่มอิ่มว่ะ
ถ้าคำนี้เข้าได้อ่ะ ของกูสบายจริง โอ้โห เฮียผ่านการพูดแล้วรสชาติเป็นไง พูดให้ชัดๆรสชาติเป็นไง
ยอด
คำแนะนำที่2นะครับ first date นะครับรบกวนอย่านัดผู้หญิงไปทานก๋วยเตี๋ยว บอกตรงนี้เลยประสบการณ์ตรงคือมันไม่ใช่อาหารที่คู่เดทแรกๆควรไปกินกันนะ
พอดูดปุ๊บมีสิทธิ์สำลัก
แล้วเสื้อมันจะเปิด
เดทแรกแนะนำเลยไปกินไอติมแท่ง
ก็มันแนะนำอะไรดีๆเนี่ยพาเฮียอีกแล้ว
คนเฮี้ยมันจะเข้าใจกัน ที่รัก
อ้าว
นี่ยังไม่ได้ลองเส้นนะ
ที่รักอยากรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นที่รักลองทาน
ตั้งใจไง ของกูสิให้กูเถอะ
หันไปแล้วไม่อยากป้อน หันไปแล้วแบบ
อย่าแกล้งอย่าแกล้ง
ดูดตะเกียบยังดูดขนาดนี้เลยดูดแรงขนาดไหน ไอ้เหี้ยเราชักไอ้เหี้ยเราชัก คำแนะนำที่3นะครับเดทแรกอย่าเลอนะครับ
ให้ไงให้กูกั้นไปเป็นตดแทนอย่างเงี้ยเหรอ
เคยเดทแรกแล้วเคยเลอป่ะ
โอ้บ่อยคือจะบอกว่าด้วยความที่แบบคนส่วนใหญ่ชอบเราเพราะเราเป็นคนตลกแล้วเดทแรกอ่ะกูไม่ค่อยทำให้มันเหมือนเดทแรก ทำให้มันเหมือนแบบเพื่อนกันมากินข้าวคือสุดท้ายแล้วอะเราจะเห็นความเป็นธรรมชาติของอีกคนหนึ่งอะจากการที่เราไม่แอปเลยแล้วมันจะรู้ไปเลยตั้งแต่วันแรกนะว่าอยู่กันได้ไหมคบกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นแต่มึงก็ต้องสวยนะคือเข้าใจกันว่าก็ต้องมีรูปลักษณ์ที่ดีบุคลิกภาพที่ดีความสะอาดสะอ้านที่จะสามารถตลกและเฮฮาปาจิงโกะได้แบบเป็นผู้หญิงไม่ห่วงสวยต้องพูดอย่างนี้เป็นคนสวยที่ไม่ห่วงสวย โอ้ของหวานมาแล้ว
อยากทานไอติมจังเลยครับ
เออ
ปกติอ่ะผมไม่ทานตรงนี้นะครับ ผมทานนม รบกวนเอาวางไป กูลงดูด
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะที่รักขอบคุณมากนะคะ
หอมแก้มทีนึง
เช็ดทำไมอ่ะ
ลิปสติกมันติดอีเหี้ย หอมให้หอมไม่ได้ให้จุ๊บนี่คือ มูเกนไดนะครับ
ครับผม
เพนท์เฮาส์ชั้น9
อร่อยมาก
เอ็มคอเทีย
อร่อยมากแล้วก็มีรู้สึกจะมีหลายคอร์สด้วย
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะเลือกได้หมดเลย
แวะมาขอบคุณมากนะครับก็คอร์สที่เราอยู่นี่คืออูนิเป็นคอร์สอูนิเลย
ถ้าคนชอบอูนิก็เลือกคอร์สนี้ได้เลย
อูนิ lover
เต็มที่
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งละ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามีงานไลฟ์กันต่อ
ไป
พาแฟนไปช้อปปิ้งก่อน
อิ่มแล้วก็ต้องเดินย่อยเดี๋ยวหนูเดินย่อยนะ
เดินเลยนะ
เดินย่อย
อันนี้ไม่ใช่เดินได้เดินยั่ว เฮ้ยใบนี้ก็สวยว่ะใบนี้ก็สวย
ไหน
อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อันนี้แบบ feel smart ดีอะ
เนอะ
แต่อันนี้ก็น่ารัก
ต้องลองถือดูใช่ไหม
แต่ว่าในมุมนะชอบไปนี้มากกว่า
ชอบแบบนี้ใช่ไหม อันเนี้ยเข้ากับหนู
เข้าไปแล้วเพราะผมเป็นคนเลือกให้นี่คือเข้าสุดยอดแล้ว
อ๋อ ซื้อให้หนูเหรอ ไม่ให้หนูอันนี้เหรอ
ใบนี้เลยครับใบนี้เลยครับได้ครับเท่าไหร่นะครับ
74,450
เท่าไหร่นะคะ
74,450
ไปไกลๆไปไกลๆรู้ว่าดีใจแต่ไปไกลๆสกปรกนี่สกปรก
ก่อนหน่อยก่อนหน่อย
เฮ้ยร้องไห้ มึงเรียนกับหม่อมน้อยเยอะไปนะกูว่ามึงเรียนการแสดงเยอะจริงๆเป็นของขวัญไง แบบคนตั้งใจทำงานก็ได้
ไม่ใช่มาหาเงินเดือนหนูนะ อุ้ยใจเต้นตุบๆเลย
ใช่ครับ Happy Birthday นะครับ
เหมือนแฟนกันเลยอ่ะ
มาในราคาเท่าไหร่ครับ
ให้หนูจริงๆห้ามหักเงินเดือนหนูนะ
ในชีวิตนี่เคยมีคนซื้อของขวัญวันเกิดให้แพงขนาดนี้ไหม
ไม่แพงขนาดนี้
เหมาะ
เขาซื้อให้
มีความสุข อ๋อ เดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ของ Emporium
ใช่ค่ะ
เจอกันที่นู่นไป
ไปค่ะ
รีบไปครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเข้าเป็นพิตตี้เลยครับสวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกคนซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ Emporium คือมันเป็นงานที่ช้อปปิ้งกันสนุกมากแล้วก็จัดทุกปี
ใช่ ใช่
แล้ววันนี้คือช็อปกันให้ร่างพังไปเลย
กระหน่ำกันไปเลย
เอางี้ผมจะเลือกน้ำหอมให้คุณ1ขวด Prada
เหรอ
Candy ไหนขอลองดมหน่อยดิอุ้ยน่ากินจังเลยขอกินหน่อยดิ เฮ้ยจิ้นเหรอ
อุ๊ย หอมจริงว่ะ
หอมเป็นขนมเลยเอานี้ขวดหนึ่งครับพี่อันนี้ขวดหนึ่งนะครับ
เอามัน เย้
ผมจ่ายเองเอาอย่างนี้แค่นี้อาจจะไม่พอเอาเครื่องสำอางไหม
เอา
เครื่องสำอางเดินได้ไหม
ห้ามหักเงินเดือนหนูนะ เอาสีนี้ค่ะพ่อหนูเอาสีนี้นะน่ารักไหม
ได้ครับหน้าที่คือจ่ายตังค์เท่านั้นอย่ามีคำถาม
เอาสีนี้ค่ะเอาสีนี้ค่ะเอาจริงๆค่ะ
วันนี้เป็นการเดทวันนี้1วัน
ดีมากมาย
ถึงแม้ว่าเราวันนี้เราไม่ได้ดูหนังนะเพราะว่า
ถูกต้อง
งานมัน
แล้วมันไม่ทันถูกต้องเพราะเราต้องไปไลฟ์อีก
เร่งรีบไปหมด วันนี้ได้อะไรบ้าง
วันนี้ได้กระเป๋า ได้ลิปสติกได้น้ำหอมวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณพี่โอ๊ตมากสนุกมากสนุกมากแล้วก็พี่ความจริงแล้วอ่ะจะเลือกของถูกวันนี้ด้วยแต่อีนี่เขาเลือกให้ไง
สนุกไหมสนุกไหม ปีหนึ่งวันเกิดครั้งเดียวแล้วก็ไม่รู้ปีหน้าจะเลิกคบกันหรือเปล่าเฮียก็ต้องรีบซื้อก่อน
เฮ้ย ไม่เลิกคบ
เหรอ
เพราะว่าปีหน้าหนูต้องน่าจะได้อีกอ่ะ
เริ่มรู้สึกแบบไม่อยากสนิทเยอะแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสึกไปลั่นวาจาไว้ในทวิตแล้วมันเกิดขึ้นแล้วฉะนั้นวันนี้ก็พามาเดทเป็นแฟนกัน1วัน
ใช่ ขอบคุณนะคะ
เนี่ยเป็นแฟน1วันเดี๋ยวพวกชาวเน็ตมึงก็พอใจแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ โอเคนะคะ
โอเคนะชาวเน็ตเพราะว่าเราต้องปิด vlog นี้ด้วยกันจุ๊บกัน1ที
แบบปากเลยเหรอ
ตูดว่าอีเหี้ยจุ๊บกัน1ที
เอามา
ขอกูทำใจก่อนนะ
ก็มึงไปสัญญากับเขาอะ
ต่อไปกูจะไม่เมาในเล่นเกมอีกแล้วแต่จริงๆนี่ก็เดทเสร็จแล้วก็ไม่ต้องจุ๊บก็ได้นะ
ก็อย่าอิดออด แบบ French kiss ได้ไหมแค่นั้นก็อย่างนี้ไม่มีใครถือสาหรอก
อ่ะชาวเน็ตกูทำให้พวกมึงแล้วนะฉะนั้นพวกมึงแชร์คลิปนี้ไปเยอะและนี่คือกูทำตามมึงตามสัญญาแล้ว
คนเหี้ยเลย คนเหี้ยเลยไปลั่นสัญญาวาจาไว้อะไรก็
มึงใครจะไปคิดว่าคนดูกูเล่นเกมถึง 5,000 มึงบ้าเปล่า
จบนะ จบนะ ได้กระเป๋าได้กระเป๋าได้กระเป๋า
แม่สวัสดีครับ เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
เจอกัน
ไปไหนเนี่ย
ไปศรีราชาใช่
แม่สวัสดีครับ
Let's dance while the floor is still swaying.